ไอ้หนุ่มพิจิตรพบรักแม่ม่ายเมืองระยอง อยู่ด้วยกัน3 ปีเอาแต่ซ้อมอย่างเดียว ไม่ยอมถนอมน้ำใจ เมียทนไม่ไหวหนีกลับบ้านไปอยู่กับแม่ ไอ้หนุ่มทนอยู่คนเดียวไม่ไหว เฝ้าตามง้อขอคืนดี แม่ม่ายไม่เล่นด้วย เลยถูกประกาศสิทธิ์ใน3 วัน ไม่กลับจะบุกฆ่าล้างโคตร ถึงกำหนดแม่ม่ายยังทำเฉย ไอ้หนุ่มเลยลากลูกซองอัดเข้าช่องลม กระหน่ำเสียหนึ่งนัด เสร็จแล้วทำเป็นใจบุญ ราดน้ำมันเตรียมเผาให้เสร็จไม่ต้องพึ่งวัด คนเจ็บวิ่งไปเปิดไฟร้องให้คนช่วย จึงรอดตายหวุดหวิด ออดอ้อนเมียให้คืนรังไม่สำเร็จ ผัวตัวดีประกาศกล้าว ถ้าภายใน3 วันยังแข็งข้อ จะล้างโคตรทั้งครอบครัว ถึงกำหนดไม่สาวยังเฉยเมย เหตุร้ายจึงเกิดขึ้น เด็กน้อยไร้เดียงสาวัย2 ขวบต้องตายอนาถ เปรี้ย เสียงปืนที่ดังกึกก้องขึ้นมาทำลายความเงียบสงบของยามราตรีกาล กลางดึกสงัดเช่นนี้ ทำให้นางเสงี่ยม คุณป้าวัย 53 ปี ต้องสะดุ้งตื่นจากความฝันอันแสนสุข เพราะเสียงปืนที่มันดังอยู่ข้างๆหูนี่เอง พอลืมตาตื่นขึ้นมา หลังจากเสียงปืนสงบลง ก็ทำให้รู้สึกว่ามีอาการเจ็บหนึบขึ้นมาที่บริเวณก้นกบ จากความเจ็บมันเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนเช่นนี้ทำให้นางเสงี่ยมรู้ได้ทันทีว่า ตัวเองถูกกระสุนปืนนัดที่ดังกึกก้องเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้ว ด้วยความตกใจบวกกับความกลัว นางจึงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากลูกชาย ที่กำลังนอนอยู่นอกห้องทันที ไอ้อ้น ช่วยแม่ด้วย แม่ถูกยิง พร้อมกับวิ่งออกไปเปิดสวิตช์ไฟฟ้า ที่มีอยู่ดวงเดียวตรงกลางบ้าน โดยมีเด็กหญิงบางอ่อนวัย7 ขวบ ลูกสาวอีกคนวิ่งตามออกมาติดๆ แม่เป็นอะไร ไม่รู้ใครมันยิงแม่เมื่อตะกี้นี้ ระหว่างที่ลูกๆกำลังสอบถามเรื่องราวจากปากของนางเสงี่ยมอยู่นั้น โดยที่ทุกคนต่างก็ลืมไปว่า ภายในห้องต้นเหตุนั้น ยังมีเด็กหญิงนิตยา ไพพินิจลูกบุญธรรมของนางเสงี่ยม ยังนอนอยู่ที่นั่นอีกคนหนึ่ง และยังไม่ทันที่ใครจะนึกขึ้นมาได้ เสียงร้องของเด็กหญิงนิตยาก็ช่วยเตือนสติของทุกคนขึ้นมาเสียก่อน แม่ แม่ เฮ้ย เอ็งเข้าไปดูสิ น้องเอ็งร้องทำไม แม่ น้องนิดถูกยิง พอทุกคนรู้ว่าเด็กหญิงนิตยาก็ถูกยิงด้วย จึงต่างกรูเข้าไปในห้อง และก็พบว่า ตามร่างของเด็กหญิงนิตยานั้น เปื้อนเลือดเต็มไปหมด และพอทุกคนแน่ใจแล้วว่า คนที่มาลอบยิงพวกตนคงจะหลบหนีไปแล้ว ร่างของเด็กหญิงนิตยาจึงถูกอุ้มไปขึ้นรถ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลจังหวัดระยองอย่างเร่งด่วน พร้อมกับนางเสงี่ยมอีกคน แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ถูกนำเข้าแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่โรงพักตำบลมาบตาพุดอำเภอเมือง จังหวัดระยอง เมื่อเวลา 3 นาฬิกาของคืนวันที่ 4 ตุลาคม 2530 พันตำรวจโทวิทยาเกศสอนสารวัตรสถานีตำรวจภูธรตำบลมาบตาพุดจังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันที่บ้านเลขที่ 44/2 หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีคนเจ็บ2คน ขณะนี้คนเจ็บทั้งสอง ได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว จึงรีบเดินทางไปทำการตรวจสอบคนเจ็บ และทราบว่าชื่อนางเสงี่ยม ปิ่นทอง อายุ 53 ปี ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่บริเวณก้นกบด้านหลัง4 รู ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงนิตยาภัยพินิจอายุ2 ขวบ ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเช่นกัน เข้าที่อกซ้าย1แห่ง ลำคอ2แห่ง และที่ต้นขาขวาอีก1แห่ง ได้รับบาดเจ็บสาหัส แพทย์กำลังให้การรักษาอยู่ และต่อมาอีกประมาณ4 วัน เด็กหญิงนิตยาก็ถึงแก่ความตาย หลังจากตรวจบาดแผลคนเจ็บเรียบร้อยแล้ว พันตำรวจตรีวิทยาจึงได้เดินทางย้อนกลับไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ พบในห้องนอนที่คนเจ็บนอนกันอยู่ มีรอยหยดเลือดกองอยู่ที่พื้นหลายแห่ง และที่หน้าบ้านติดข้างฝา เจ้าหน้าที่พบกระบอกไฟฉายตกอยู่ในเข่งใส่ของใกล้ๆกัน พบแกลลอนน้ำมันขนาด5 ลิตร มีน้ำมันติดอยู่ก้นแกลลอน และที่ข้างฝามีรอยราดน้ำมัน ซึ่งเชื่อว่า คนร้ายคงจะเตรียมจุดไฟเผาบ้านด้วย แต่มีคนตื่นขึ้นมาเสียก่อน จึงจุดไม่ทัน และได้รีบหลบหนีไป พันตำรวจตรีวิทยาจึงได้ยึดของกลางที่พบในที่เกิดเหตุทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน เพื่อติดตามตัวคนร้ายต่อไป จากการสอบปากคำของนางเสงี่ยมทราบว่า ขณะเกิดเหตุนางเสงี่ยมได้นอนอยู่ในห้องที่เกิดเหตุด้วยกัน2 คน โดยมีเด็กหญิงบังออนนอนอยู่ทางขวามือ และเด็กหญิงนิตยา ได้นอนอยู่ทางซ้ายมือ ที่นอกห้องนอนตรงกลางบ้าน มีลูกชายของนางเสงี่ยมอีก2 คนนอนอยู่ ระหว่างที่เสียงปืนดังขึ้น นางเสงี่ยมได้พลิกตัวนอนตะแคง หันมาทางเด็กหญิงนิตยาพอดี จึงถูกยิงเข้าที่ก้น และเด็กหญิงนิตยานั้นคงจะนอนดิ้นไปอยู่ในรัศมีของกระสุนปืนเข้า จึงถูกยิงหลายแห่ง ส่วนเด็กหญิงเมืองอ่อนนั้น นอนอยู่ติดข้างฝาบ้าน จึงไม่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ด้วย นางเสงี่ยมได้ให้การต่อไปว่า ขณะที่พวกตนนอนอยู่นั้น ได้เปิดฝาบ้านที่เปิดเป็นช่องลมให้ลมพัดเข้ามาได้ จึงเชื่อว่าคนร้ายคงจะใช้ปากกระบอกปืนสอดเข้ามาทางนั้น แล้วยิงพวกตนจนได้รับบาดเจ็บ และตายดังกล่าว ส่วนคนร้ายนั้น นางเสงี่ยมเชื่อว่า จะต้องเป็นนายรวมหรือเปียกอย่างแน่นอน เพราะก่อนเกิดเหตุประมาณ3 วันนายรวมลูกเขยได้มาง้อขอคืนดีกับนางสุภาพ ลูกสาวของตนที่หนีนายรวมกลับมาอยู่ที่บ้านของตน แต่นางสุภาพไม่ยอมคืนดีด้วยนายรวมได้ประกาศว่า ถ้าหากภายใน3 วัน นางสุภาพไม่ยอมกลับไปอยู่ด้วย จะตามมาฆ่าล้างโคตรให้หมดทั้งบ้าน และพอครบกำหนด3 วันตามที่นายรวมได้กำหนดไว้ นางสุภาพก็ไม่ได้กลับไปอยู่กับนายรวมอีก แล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น จึงเชื่อแน่ว่ามือปืนที่บุกยิงพวกตนในครั้งนี้ จะต้องเป็นนายรวมลูกเขยอย่างแน่นอน หลังจากที่สอบปากคำนางเสงี่ยม จนพอจะทราบตัวของคนร้ายบ้างแล้ว พันตำรวจตรีวิทยาจึงเดินทางไปทำการสอบปากคำของนางสุภาพอายุ 30 ปีเพิ่มเติม ซึ่งก็ทราบว่า ก่อนที่นางสุภาพ จะได้มาอยู่กินกับนายรวมนั้น นางสุภาพได้เคยมีสามีมาก่อนแล้ว ชื่อนายเจือ มีลูกด้วยกัน3 คน และต่อมาจึงได้แยกทางกัน โดยนายเจือได้เป็นผู้รับเอาลูกทั้ง3 คนไปเลี้ยงเอง ต่อมา นางสุภาพก็มาอยู่กินกับนายรวม ซึ่งเป็นคนจังหวัดพิจิตรและมาอาศัยอยู่กินด้วยกันที่บ้านพี่สาวของนายรวม ตลอดระยะเวลาที่อยู่กินด้วยกันมา3 ปีนายรวมมักทำตัวเป็นคนชอบเที่ยวเตร่สำเรเทเมา ไม่ยอมทำงานทำการ เอาแต่ขอเงินนางสุภาพใช้เป็นประจำ ถ้าหากนางสุภาพไม่ยอมให้ ก็จะถูกนายรวมเตะต่อยเอาทุกครั้ง จนทนอยู่ด้วยกันไม่ไหว นางสุภาพจึงได้หนีกลับมาอยู่ที่บ้านของนางเสงี่ยมผู้เป็นแม่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ ก่อนเกิดเหตุนายรวมก็จะมาตามให้กลับไปอยู่ด้วยกันเป็นประจำ จนนางสุภาพเกิดรำคาญ จึงแอบหลบไปนอนอยู่กับลูกๆที่บ้านของนายเจือ ที่ตอนนี้กำลังไปบวชเป็นพระอยู่ และก่อนเกิดเหตุประมาณ3 วัน นางสุภาพได้ออกไปทำธุระที่โรงงานแก๊สตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยอง ก็พบกับนายรวมมาตามง้อขอคืนดี ขอให้กลับไปอยู่ด้วยกันอีก แต่นางสุภาพไม่ยอมกลับไปอยู่ด้วย นายรวมจึงประกาศว่า ถ้าหากนางสุภาพไม่ยอมกลับไปอยู่กับตนภายใน3 วัน ตนจะตามฆ่าล้างโคตรดังกล่าว ซึ่งเรื่องนี้นางสุภาพยืนยันว่าคนร้ายที่ยิงแม่ของตนก็คือนายรวมอย่างแน่นอน ดังนั้นพันตำรวจตรีวิทยาจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เดินทางไปตามหาตัวของนายรวมที่บ้านพี่สาว แต่ก็ได้รับคำบอกเล่าว่านายรวมได้ขนข้าวของออกจากบ้านไปหลายวันแล้ว ก่อนที่จะไปก่อเหตุ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แบ่งกำลังกันออกติดตามหาตัวในรวมอย่างเร่งด่วน จนกระทั่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสามารถจับกลุ่มตัวในรวมได้ในที่สุด ด้วยจับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร โดยในรวมได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวในรวมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังสถานที่เกิดเหตุจนแล้วเสร็จ จากนั้นจึงได้ควบคุมตัวในรวมไปที่สถานีตำรวจภูธรตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สพต.มาบตาพุดอำเภอเมือง จังหวัดระยอง เมื่อปี 2530 ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ